และประเทศนี้มันสองมาตรฐานอ่ะอย่าให้ประชาชนมันทนไม่ไหวนะมันลุกขึ้นมาแล้วใช้โมเดลของอินโดนีเซียโมเดลเนปาลอ่ะมันจะเกิดความเสียหาย มันเปิดอยู่แล้วเพราะเปิดเนี่ยพวกมันไปลงทุนคาสิโนอยู่นั่นทุกวันนี้มันเจ๊งเพราะว่ามันคาสิโนเนี่ยคนไทยเนี่ยข้ามด่านไปเล่นมันปีละ500,000 ล้าน มันเปิดอยู่แล้วค่ะ ก็มันพวกเดียวกัน มันพวกเดียวกันพวกนี้เล่นละครน้ำเน่า ละครฉากใหญ่การละครค่ะรัฐบาลการละครอย่านึกว่าประชาชนโง่อย่าให้ประชาชนเขาลุกขึ้นมาแล้วทนไม่ไหวนะเรามองว่า มีตำรวจควบคุมฝูงชนทำหน้าที่ได้ดีกว่าทหาร ฉันอุตส่าห์ไปให้กำลังใจทหารรักทหารมากแต่ฉันเห็นทหารขี้ขลาดไม่ทำอะไรเลยฉันเป็นคนเรียกร้องเองออกมาบอกว่า ควบคุมฝูงชนจับสิมันประกาศกฎอัยการศึกในแผ่นดินไทยมึงจับมันเลยแล้วก็ดำเนินคดีในศาลไทยประหารชีวิตมันจะได้ไม่กล้า ใช่ไหมแต่ฉันเห็นตำรวจควบคุมฝูงชนยิงพวกมันด้วยกระสุนยางเราพอใจแล้วเราไม่ควรที่จะไปวุ่นวายทำให้ตำรวจเขาต้องเหนื่อยเพราะเรา